สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาทำคลิปแนะนำตัวน้องใหม่นะคะ ก็คือ iPhone 15 Pro ที่เพิ่งไปถอยมาสดๆใหม่ๆวันนี้เลยนะคะ ก็คือปกติจะเป็นคนไม่ได้เปลี่ยนโทรศัพท์บ่อยนะคะ ทุกคนก็เลยอยากจะทำวิดีโอออกมาเก็บไว้ดูนะคะ ก็คือว่าจริงๆทุกคนน่าจะรู้สเปคหรือว่าได้รับข้อมูลอะไรเกี่ยวกับ iPhone 15 แล้วก็ 15 Pro 15 Pro Max อะไรต่างๆ มาค่อนข้างครบถ้วนแล้วนะคะ ก็จะมาพูดในแบบว่าสั้นๆมากกว่าว่าถ้าซื้อมาเสร็จแล้วนะคะ ก็คือเปิดกล่องออกมาเนาะก็จะเจอแบบว่า เคเบิลนะคะสายชาร์จที่ให้มาในกล่องนะคะ แล้วก็เป็นคู่มือของทาง Apple เขานะคะ จะวางแบบนี้มาให้ ซึ่งตัวเครื่องอ่ะจริงๆก็คือกำลังใช้ถ่ายวิดีโอตัวนี้อยู่นะคะ ก็เลยจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ 15 Pro ค่ะ แต่ว่าสิ่งที่วางอยู่ข้างหน้าติ๊กตรงนี้เนี่ยไหนๆก็คือพูดถึงมาแล้วเนาะก็เลยก่อนที่จะไปพูดถึง 2 อันนี้นะ ก็นี่เลย อีกชิ้นหนึ่งที่ซื้อมาพร้อม iPhone 15 Pro ในวันนี้นะคะ ก็คือเป็น USB-C Power Adapter นั่นเองนะคะสำหรับไว้ชาร์จกับ iPhone 15 Pro นะคะ ด้วยความที่มันเป็นตัวชาร์จแบบ USB-C อะเนาะก็คือเรามีเคเบิลแล้วที่เขาให้มาในกล่องนะคะ แล้วก็เลยต้องซื้ออะแดปเตอร์ตัวนี้เพิ่มมาด้วย เย้นะคะ
แล้วนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่ได้ทำการทดสอบกล้องนะคะ ทดสอบวิดีโอนะคะ เพื่อที่จะดูการเคลื่อนไหว movement ต่างๆนะคะ รวมถึงแสงและสีนะคะที่ได้จากตัวเครื่องใหม่ของเรานะคะ ก็ภาพรวมสวยงามใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ เรามาต่อกันด้วยคุณภาพของกล้องและวิดีโอเวลากลางคืนบ้างนะคะ ว่าภาพสีและเสียงเป็นประมาณไหนค่ะ แอบถ่ายวิวนี้มาให้ด้วย แล้วก็ต่อที่วิวนี้เลย
โอเคค่ะ ต้อนรับน้องใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อยากจะมา say goodbye and thank you being grateful to the น้องๆของเราอีก 2 ท่านก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือ iPhone 5 นั่นเองนะคะ น้องยังมีชีวิตอยู่นะคะ ทุกคนยังสามารถใช้งานได้นะคะ เปิดเพลงลิงก์กับลำโพงบลูทูธนะคะ ยังใช้งานได้อยู่นะคะ ก็น่ารักมากๆทีเดียวนะคะ ส่วนตัวนี้เลย iPhone 8 Plus ของเรานั่นเอง ดูนี่ โอ้สำหรับน้องท่านนี้นะคะ ก็คืออยู่ด้วยกัน 5 ปีกว่านะคะ ทริปสุข ทริปเศร้า ทริปเหงา ทริปอกหักต่างๆ ก็จะมีน้องนี่แหละค่ะ เป็นผู้ช่วยในการช่วยเก็บบันทึกความทรงจำนะคะทุกคน <laughs> บินไปด้วยกันทุกที่ เที่ยวไปด้วยกันทุกเมืองนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ถึงเวลาแล้วนะคะ ทุกคนที่จะให้น้องแบบว่าไปพักผ่อนนะคะ เราถึงได้ออกตัวนี้มา วิอ๋อเออ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราก็ได้ไปซื้อเคสแบบเป็นแบบ protection มานะคะ รวมถึงติดฟิล์มprotection มาด้วย ฉะนั้นก็ภาพรวมก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคนไม่มีอะไรมากก็คือแค่อยากจะทำคลิปเก็บไว้ดูนั่นแหละว่าแบบเออเนี่ยการเดินทางเนาะ iPhone 5 iPhone 8 Plus แล้วก็มาที่ 15 Pro ก็หวังว่าจะเป็นการใช้งานกับน้อง iPhone 15 Pro อย่างราบรื่นปลอดภัยไปอีกระยะหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ ก็หวังว่าคงจะเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ